สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนคะช่วงระหว่างนี้เราอาจจะต้องพบกันบ่อยนิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามีหลาย ๆ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเรานะคะวันนี้นาตาลีจะมาคุยกับพี่น้องประชาชนในส่วนของเรื่องอุทยานราชภัฏนะคะ ที่ล่าสุดนี้ ทางสตงได้ออกมายืนยัน ถึงเรื่องผลการตรวจสอบ ทุจริตในอุทยานราชภัฏแล้วนะคะว่าไม่พบทุจริตแต่อย่างใด ดังนั้นขอ confirm และขอแสดงความยินดีว่าเรื่องอุทยานราชภัฏที่เป็นเรื่องราวยาวนาน มาร่วม 4 เดือนเสร็จนะคะตอนนี้ก็โปร่งใสแล้วก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันในวันนี้นั่นก็คือมี ผู้ที่พยายาม มุ่งร้ายและก็ไม่ยอมจบและยังไร้สาระและพยายามขุดคุ้ยเอาภาพของผู้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอุทยานราชภัฏมาตีแผ่เพื่อที่จะทำลายให้ได้ ซึ่งคนกลุ่มนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคนในสีเขียวเองที่เป็นลิ่วล้อของบิ๊กสีเขียว ซึ่งคนกลุ่มนี้คือเป็นผู้ที่ คอยเสี้ยมบิ๊กสีเขียวให้ลุกขึ้นมาก่อเรื่องในห้วงเวลาที่ผ่านมาดังที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะ และมาณนาทีนี้คนกลุ่มนี้ก็ยังคงมีความพยายามอย่างไม่ลดละที่จะทำลายล้าง ในคนที่ตนเองอาฆาตมาตร้ายให้จงได้ นั่นคือภาพข่าวที่แพร่ออกมา ในวันนี้ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะกระจายข่าวโหมกระแสด้วยการนำภาพเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับสื่อทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อให้ช่วยกันประโคมข่าวเหมือนดังเช่นที่เคยกระทำมาแล้ว แต่นาตาลีก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณกระทำนั้น คุณผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะย้อนกลับเข้ามาทำลายตัวคุณเองในไม่ช้านี้ นาตาลีก็อยากจะขอตอบคำถามที่คุณมีข้อกังขาว่าเมื่อไม่ผิดแล้วคนเหล่านี้หนีทำไม นาตาลีอยากจะบอกว่า คุณอยากลองโดนเองบ้างดีไหม แล้วคุณจะได้ทราบว่าคุณหนีทำไม แล้วที่หายไป เขาไม่ได้เรียกว่าหนี แต่เขาเรียกว่าไปตั้งหลัก การตั้งหลักนั้นคืออะไร จะได้เห็นว่าพวกคุณเป็นคนอย่างไร นั่นคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และนาตาลีอยากจะขอเรียนต่อ ทหารทั้งกองทัพบกทั่วประเทศไทยว่า บุคคลกลุ่มนี้คือเป็นตัวเชื้อโรคที่เป็นผู้ทำลายเกียรติยศศักดิ์ศรี ของพวกคุณทหารทั้งกองทัพบกและนายทหารทุกเหล่าทัพ ที่ทำให้มีคนด่าทหาร ก็เพราะว่าลิ่วล้อกลุ่มนี้ของผบ.ทบ.ปัจจุบันที่ทำลายล้างแม้กระทั่งตัวผู้บังคับบัญชาของตนเอง และผู้บังคับบัญชาของตนเองก็ตกหลุมพราง ที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนคนเหล่านี้ให้ก่อการจนกระทั่งกองทัพต้องเดือดร้อน นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลต้องเดือดร้อน และที่เราต้องมาดำเนินการแก้ไขกันจนถึงทุกวันนี้ มาวันนี้คนกลุ่มนี้ก็พยายามก่อเรื่องอีกหลังจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต้องมาช่วยกันปลดล็อกลงไปในเรื่องอุทยานราชภักดิ์แล้ว ดังนั้นขอให้ทหารทั่วประเทศไทยเข้าใจรับทราบและพวกท่านคงจะทราบดีว่าท่านควรจะกำจัดคนกลุ่มนี้ให้เขาพ่ายแพ้และพินาศสิ้นไปอย่างไร นาตาลีให้ท่านไปคิดและวิเคราะห์และพิจารณาคนกลุ่มนี้เอาเอง นี่คือลิ่วล้อของผบ.ทบ.ปัจจุบัน จะเป็นใครบ้างก็ลองไปหาเอา และนาตาลีก็อยากจะขอบคุณที่มีใครบางคนในพวกคุณพยายามที่จะไปเสาะหาและแซงโทรไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ว่านาตาลีเป็นใคร ท่านสามารถติดต่อตรงมาหานาตาลีได้นะคะ ถ้าท่านเชื่อมั่นว่าท่านถูกต้อง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพวกท่านกระทำอะไรอีกบ้าง และช่วงระหว่างที่นาตาลีเงียบหายไม่เคยพูดถึงพวกท่านเลยมายาวนาน นั่นคือเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะในคลิปต่อไป